รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่หอประชุมพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับซึ่งเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาได้มีการสัมมนาพระนักเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วประเทศได้มารวมตัวกันที่หอประชุมพุทธมณฑลครับจัดโดยศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติในการนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณเกษมวัฒนชัยองคมนตรีได้บรรยายพิเศษให้กับพระสงฆ์ที่เข้าร่วมการสัมมนาได้ฟังกันเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมเลยครับ
ในศตวรรษคริสตศตวรรษที่ 20 21 เนี่ยในช่วง 20-30 ปีมาเนี่ย เรากำลังเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ 4-5 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเลยที่สำคัญมากๆคือเรื่องของ Digital Transformation หรือการที่อินเทอร์เน็ตก็ดี โซเชียลมีเดียก็ดีอะไรต่ออะไรก็ดีเนี่ยเข้ามา เป็นเครื่องมือในการแสดงความคิดเห็น ในการบอกเล่าทั้งความจริงและความเท็จ มันไปกระทบหมด กระทบวิถีชีวิตของคนผู้ใหญ่ของคนผู้สูงอายุและที่สำคัญคือในเด็กและก็เยาวชน สมัยก่อนเราอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยมีกองบรรณาธิการ กองบรรณาธิการเนี่ยคอยกรองเรื่องที่จะพิมพ์ ว่ามันถูกผิดชั่วดีมันมีประโยชน์หรือมันมีอันตราย ต่อมาเราก็มีสถานีวิทยุ มีสถานีโทรทัศน์ ซึ่งก็มีกองบรรณาธิการคอยกรองเรื่อง แต่มาบัดนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่มีกองบรรณาธิการ ใครก็สามารถเป็นผู้สื่อข่าวได้ให้ความเห็นได้ บิดเบือนได้ กล่าวร้ายได้กล่าวโทษได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะเป็น ประเด็นปัญหาที่คนทั่วโลกเนี่ยประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย กำลังหาทางว่าจะทำอย่างไรจะกรองอย่างไร จะควบคุมกำกับอย่างไร ศาสนาทุกศาสนาก็พบกับปัญหาของการเปลี่ยนแปลงจากดิจิทัลเทคโนโลยีนี้เหมือนกันหมดทุกศาสนา นะครับ ศาสนาพุทธเราก็เหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงอันที่สองซึ่ง มากระทบมากพอสมควรคือ ความขัดแย้ง ทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเมืองทางด้านเทคโนโลยีระหว่างค่ายต่างๆค่ายมหาอำนาจต่างๆถึงแม้ประเทศเราก็ไม่ใช่ค่ายมหาอำนาจแต่เราก็ต้อง ตั้งตัวเป็นกลางอย่างไรเพื่อไม่ให้ถูกกระทบกระเทือน ในวงการศาสนาก็เช่นกัน ก็ถูกกระทบกระเทือนเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่โดยตรงแต่ก็โดยอ้อมอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้อง ศึกษาการเปลี่ยนแปลงในข้อนี้แล้วก็ ดูว่าเราจะรับมืออย่างไร ข้อที่3ที่เป็นเรื่องยาวแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร คือการเปลี่ยนแปลงของภาวะบรรยากาศของโลก ซึ่งมองย้อนไปศึกษาย้อนไปเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรม100-200 ปีมาละ ยังไม่มีคำตอบ มีคำตอบบ้างแต่ยังไม่เด็ดขาดแล้วก็ยังไม่ค่อยเชื่อกันมาก เรื่องที่สี่เนี่ยเป็นเรื่อง โครงสร้างของ ประชากรในแต่ละประเทศเนี่ยเปลี่ยนมากบ้างน้อยบ้างแต่ที่สหประชาชาติเขาเป็นห่วงมากๆเลยก็คือ3ประเทศ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และก็ประเทศไทย ของเราเคยมีประชากรสูงสุด67ล้านกว่า ปีนี้เหลือ66ล้าน เราเชื่อว่าต่อไปมันจะลดไปเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะว่าพฤติกรรมของคนไทยเปลี่ยนไป ในเรื่องการครองเรือน เมื่อ20ปีที่แล้วเรามีเด็กเกิดใหม่ปีละ 1.2 ล้าน เมื่อปีที่แล้ว2565เหลือ500,000คือเหลือ 40% เด็กเคยเกิดปีละ10คนตอนนี้เหลือ4คน แล้วเป็นมา20ปีแล้ว เป็นมา20ปี เราแบ่งประชากรเนี่ยเป็น3กลุ่มคือเริ่มเกิดถึงอายุ15 15ถึง60แล้วก็เกิน60 15ถึง60เนี่ยเราเรียกว่าวัยแรงงาน วัยแรงงานที่จริงทั้งเณรทั้งพระที่บวชก็อยู่ในช่วงเนี้ย15ถึง60แต่ว่าไอ้0ถึง15เนี่ยมันลดพรวดเลยฮะ เพราะนั้นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนประถมโรงเรียนปริยัติธรรม อาชีวะมหาวิทยาลัยที่เราเตรียมไว้สำหรับเกิดปีละ 1.2 ล้านมันเหลือ 500,000มันก็มีที่ว่างเยอะแยะหมดเลยตอนนี้นะครับ แล้วศาสนาทายาทเราสร้างโดยการ ปลูกฝังตั้งแต่เป็นเณร มีโรงเรียนปริยัติธรรมเตรียมตัวเขาไว้เนี่ยนะ เราถามไปข้างหน้าว่าแล้วใครจะไปเป็นศาสนทายาทให้เพียงพอ กับ พันธกิจของศาสนาที่จะต้องทำนะอันนี้ก็เป็นคำถามใหญ่มาก คำถามที่ใหญ่มาก ส่วนอายุ60ปรากฏว่าขึ้นพรวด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 เลย ขณะนี้1 ใน 5ของคนไทยอายุเกิน60 20% แต่ถ้าลงไปดูตำบล อย่างที่สิงห์บุรีบางตำบลเนี่ย 30% 1 ใน 3เป็นคนแก่ เพราะนั้นนาเนี่ยทิ้งร้างไว้ไม่มีใครทำนา คุณป้าคุณย่าก็ยกมือบอกว่าก็ที่นาของฉันนั่นแหละแต่ฉันไม่มีปัญญาทำแล้วมันไม่มีแรง ลูกหลานมันก็ไม่เอา ก็ทิ้งร้างไว้อย่างนั้นนะฮะ ที่จริงไม่ได้มากระทบเฉพาะพระเณรนะ แต่มันไปกระทบชาวบ้านแล้วชาวบ้านเนี่ยมากระทบพระเณร ที่อีสาน เนี่ย ที่เขาเนี่ยจะทำนาได้ปีละครั้งหนึ่ง ที่เหลือก็ต้องมาหากินทั้งผัวทั้งเมียมาหากินแถวกรุงเทพเนี่ย ทุกเดือนก็ส่งเงินเดือนไปให้ไปเลี้ยงปู่ย่าตายายกับหลาน แล้วอยู่ๆเงินเดือนที่มาจากคนทำงานที่กรุงเทพอยู่ๆหยุดไป ผมไปถามเจ้าอาวาสกราบถามเจ้าอาวาสมันเกิดอะไรขึ้นเจ้าอาวาสบอกรู้ ถ้าปู่ย่าตายายมันมาขอข้าวก้นบาตรพระเอาไปเลี้ยงหลานแสดงว่าเงินจากลูกมันไม่ส่งมาแล้ว หลวงพ่อบอกรู้ มันไม่ส่งเงินมา ที่บ้านคนแก่กับเด็กไม่มีข้าวกินก็ต้องไปขอข้าวพระกินนะ ไปถามครูครูบอกก็รู้ ไอ้เด็กๆเนี่ยมันมาเรียนหนังสือทุกวันเนี่ย ร่าเริงแจ่มใส อยู่ๆมันก็ไม่พูดกับใครเงียบ ต่อไปก็มาสายต่อไปก็ไม่มา ต่อไปตำรวจก็จูงมือมาหาครูบอกลูกศิษย์คุณติดยาแล้ว ติดยาบ้าแล้ว คือมันกระทบหมด กระทบหมดจริงๆปีนี้เรามีคนอายุเกิน101เนี่ย 36,000 คน ทั้งประเทศนะฮะ 36,000 แต่ที่น่ากลัวคือมันเพิ่มจากปีที่แล้ว 10,000 ปีที่แล้ว 26,000 ปีนี้ 36,000 แล้วปีหน้าเราจะมีคนเกิน100เท่าไหร่ เกิน90เท่าไหร่เกิน80เท่าไหร่เกิน60เท่าไหร่เกิน70เท่าไหร่เนี่ยมองไปข้างหน้าแล้วเนี่ย มันจะเป็นเมืองคนแก่ประเทศไทยจะเป็นเมืองคนแก่ เหมือนที่ญี่ปุ่นเจออยู่วันนี้ เหมือนที่เกาหลีใต้เจออยู่วันนี้ นะครับก็ผมกราบเรียนว่าข้อ4เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยในเรื่องโครงสร้างประชากรเนี่ย น่ากลัวมาก แล้วรัฐบาลผมก็ยังไม่เห็นรัฐบาลไหนเขาอยากจะแก้หลักๆนะมันต้องแก้ใหญ่เลยไม่ใช่แก้เล็กๆล่ะ ไม่งั้นไม่มีใครทำงาน ไม่มีใครทำงาน แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เมื่อกี้ พระโอวาทของสมเด็จพระสังฆราชได้พูดถึงแล้วคือความไม่เข้าใจระหว่างคนระหว่างรุ่นเนี่ย ความไม่เข้าใจกันเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเราโตมาไม่เหมือนกัน ผมอายุ80กว่าแล้ว ผมโตมาจากเด็กบ้านนอกที่พิจิตร ตอนเด็กๆก็ ช่วยคุณย่าคุณยายถือปิ่นโตไปวัด ก็ไปวัดเป็นเรื่องธรรมดาของพวกเรา ไปนอนบ้างไปอะไรต่ออะไรบ้าง ชอบไปอิงศาลาเสาที่ศาลาวัด แต่วันนี้เด็กมันไม่เข้าวัดแล้ว มีบ้างไหมที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่มัน ชวนมันไปวัดแล้วมันไปอย่างศรัทธาอย่างอะไรต่ออะไรเนี่ยมันแทบจะไม่มีอย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่มันก็ไม่เข้าวัด มันไม่เข้าวัด นี่แหละปัญหาใหญ่เพราะว่าเราโตมาด้วยสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละวัยตอนนี้ ที่เขาบอก Baby Boomer ก็ดี Generation X Y Z ก็ดีเนี่ย พูดกันไม่รู้เรื่อง พูดกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เด็กเนี่ย ด้วยชุดคุณธรรมจริยธรรมที่ต่างกัน เดี๋ยวนี้ เด็กเล็กๆมันเปิด iPad ตั้งแต่อายุ2 ขวบ 2 ขวบมันก็ใช้นิ้วเปิด iPad ปิด iPad ได้ละ แล้วทุกอย่างที่เด็กได้รับมาเพื่อจะทำให้หลักคิดของมันเกิดขึ้นเนี่ยมาจากไอ้ fake news แล้วก็ truth อะไรต่ออะไรที่ว่าเนี่ยที่ผมกราบเรียนเมื่อกี้ว่า ไม่มีใครกรองใครอยากจะใส่อะไรไปก็ได้แล้วเด็กมันก็บริโภคข่าวแล้วก็ไปสร้างเป็นหลักคิดของมัน เพราะนั้นมันถึงได้ชี้หน้าแม่มันบอกกูไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณแม่หรอก ซึ่งไม่ใช่วิสัยของคนไทยตั้งแต่โบราณ ไม่ใช่สิ่งที่ศาสนาพุทธได้สั่งสอนกันมา ไม่ใช่ แล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อ 20 ปีที่แล้ว มีกลุ่มนักวิชาการไทย นำโดยศาสตราจารย์ดร.ฉัตรทิพย์ นาถสุภาจากจุฬา แล้วก็ไปเอานักวิชาการ ในประเทศที่มีคนพูดภาษาไทยอยู่5 ประเทศ แล้วก็ไปศึกษากันว่า ชุมชนไทยเนี่ยและวัฒนธรรมไทยเนี่ย ทั้งที่ก่อนและหลังรับเถรวาทเนี่ย เขาคิดอะไรกันเขามีความเชื่ออะไรกัน น่าสนใจมาก อย่างที่ประเทศจีนก็มีที่กวางสีมีไทยจ้วงอยู่19 ล้านคน แล้วก็12 ปันนาก็มีคนไทยสัก5 ล้านคน แต่เขาก็ยังเป็นคนไทยนะ12 ปันนานี่ผมไปเยี่ยมที่หมู่บ้าน เขาก็ยังมีวัด ลูกชายก็บวชเณร แล้วก็มีพระอยู่สักรูปหนึ่งเป็นเจ้าอาวาส แล้วส่วนใหญ่ไม่ได้เรียนบาลี เรียนนักธรรม แล้วหลังๆเนี่ยมาเรียนนักธรรมทางเหนือ มาเรียนที่เชียงรายลำพูนอะไรต่ออะไรเชียงใหม่ ไม่ได้เรียนบาลี แล้วก็ที่12ปันนาไม่มี เห็นถึงเขาขึ้นป้ายเหมือนกันว่าบาลีแต่ไม่ได้สอนสอนนักธรรม สอนนักธรรมแต่ว่าชาวบ้านล่ะชาวบ้านที่เป็นเจ้าของ พื้นที่จริงๆเจ้าของวัฒนธรรมยังพูดไทย พูดภาษาคล้ายๆทางเหนือเขาเป็นไทยลื้อ กินอาหารเหมือนเราใส่โตกมีขันโตกให้อะไรต่างๆให้เหมือนกันเลยครับ แล้วมีวัด ผมยังไปดู ที่เขา ผูกพัทธสีมา8ทิศเนี่ย เป็นก้อนหินวาง3ก้อน ทิศหนึ่งวางน่ารักอย่างเลย ผูกพัทธสีมาแต่เขาก็เป็นพุทธ เขาเป็นพุทธ ที่พม่าก็มีรัฐฉานทั้งรัฐเลยรัฐฉานทั้งรัฐเลยอันนั้นก็พูดไทยแล้วก็นับถือศาสนาพุทธเถรวาท ที่อินเดียก็มีพวกไทยอาหมไทยผ้าเกอินเดียนี้หลุดไปเยอะ พุทธไปไม่ถึงทุกหมู่บ้านฮินดูไปกินหมดแล้วนะอันนั้นเป็นของอินเดียเขา ทางลาวสปป.ลาวอันนี้ก็อย่างว่าเป็นเผ่าไทยทั้งนั้นนะแล้วก็เถรวาททั้งนั้นเลยลาวนี่เถรวาทหมด ที่พม่าที่เวียดนามตะวันออกตะวันตกเฉียงเหนือเมืองแถน เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเดียนเบียนฟูที่จริงชื่อเดิมชื่อเป็นไทยชื่อเมืองแถน แล้วก็มีชุมชน แล้วมีอาณาจักรนะ พวกเราคงได้ยินชื่ออาณาจักร12จุไทย12จุไทยถ้าเรียกกันพวกเราก็คือ12เจ้าไทย เพราะว่า12อาณาจักรแต่ละอาณาจักรมีเจ้า ตอนนั้นเขายังไม่มีบาลีสันสกฤตเขาเรียกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เพราะนั้น12อาณาจักรนี้ก็เป็น8อาณาจักรเป็นไทยทรงดำ แล้ว4อาณาจักรนี้เป็นไทยทรงขาว ไทยทรงดำก็หลุดมาที่เมืองไทยเยอะเหมือนกันแถวเพชรบุรีแถวอะไรต่ออะไรนี่ไทยทรงดำก็เยอะนะครับ แต่ว่านับถือศาสนาพุทธ คราวนี้นักวิชาการทั้ง5ประเทศเนี่ยเขาก็ลงไปเยี่ยม ชุมชนต่างๆข้างล่างเนี่ย น่าสนใจจริงๆคนไทยไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามต้องกินข้าวกินปลา เขาไม่ได้กินขนมปังไม่ได้กินอะไรฮอทดอกอะไรต่ออะไรไม่มีกินข้าวกินปลา เวลาเจอก็ต้องถามว่ากินข้าวหรือยัง เขาก็ไม่ได้ถามว่ากินขนมปังหรือยังไม่มี กินข้าวหรือยัง แล้วก็ ในที่ซึ่งเรียกว่าเป็น คนไทยชุมชนโบราณก็ยังกูมึงอยู่ยังกูยังมึงอยู่ ที่น่าสนใจก็คือเขาจะไปเลือกที่อยู่เนี่ยในที่ลุ่ม มีลำเหมืองลำน้ำ แล้วมีที่ดินรอบๆข้างๆเป็นที่ลุ่มสำหรับปลูกข้าว แล้วมีโคก หรือเนินหรือโนนแล้วแต่เรียกเป็นที่สร้างบ้านแล้วบ้านเหมือนกันหมดครับ บ้านใต้ถุนสูงเพราะต้องหนีน้ำ ต้องหนีน้ำ คนไทยที่เขาไปศึกษาวิจัยมาทั้ง5ประเทศเนี่ย มีมติมีคติเกี่ยวกับชุมชน3ระดับคือระดับครอบครัว ระดับชุมชนและระดับอาณาจักร ระดับครอบครัว ผู้ใหญ่ ต้องอบรมเลี้ยงดูผู้เยาว์ ผู้ใหญ่มีหน้าที่อบรมเลี้ยงดูผู้เยาว์ ผู้เยาว์ต้องรู้คุณท่านและตอบแทนคุณท่าน คือตอนนั้นยังไม่ได้รับเถรวาท ยังไม่มีกตัญญูกตเวทีแต่ใช้ว่ารู้คุณท่านและตอบแทนคุณท่าน ต่อมาเมื่อรับเถรวาท ได้รับการสอนจากศาสนาขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่ามันเป็นชุดคุณธรรมเดียวกัน มันเป็นชุดคุณธรรมเดียวกันฮะ กับคนไทยโบราณเนี่ยกับคนไทยที่รับศาสนาพุทธแล้วเนี่ย เพราะนั้นมันจึงกลมกลืนง่ายฮะ เมื่อกี้ผมกราบเรียนว่าทั้ง5ประเทศเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเป็นเถรวาท เกือบทั้งหมดเป็นเถรวาทพูดกันรู้เรื่องหมดอะเวลาไปคุยกับเขาเนี่ย เพราะมันเป็นชุดคุณธรรมเดียวกัน คราวนี้มาที่ชุมชนบ้างเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นชุมชนที่ลุ่ม ทำนาดำจับปลา กินข้าวกินปลาเพราะฉะนั้นทั้งชุมชนเลยเนี่ยอยู่ชะตาเดียวกันเนี่ยปีไหนน้ำแล้งก็แล้งด้วยกันปีไหนน้ำท่วมมากก็ท่วมด้วยกัน แล้วก็อยู่กันมาเป็นร้อยร้อยปี แล้วก็สมรสข้ามไปข้ามตระกูลไปข้ามตระกูลมา นักวิจัยแปลกใจมากเพราะว่าไปถามดูชาวบ้านเนี่ย ไม่ว่าอยู่ในประเทศไหนคนไทยเนี่ยเขาจะพูดซ้ำๆอยู่3ประโยค หนึ่ง เราเป็นพี่น้องกันนะ ก็แน่แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเป็นร้อยๆปีอ่ะ หนึ่งเราเป็นพี่น้องกันนะ สอง เราต้องมีน้ำใจต่อกัน คำว่าน้ำใจนี้ฝรั่งไม่มีคำนี้ฮะ ที่จะแปลตรงๆว่าน้ำใจไม่มีแต่คนไทยมีคำว่าน้ำใจ และอันที่สามเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ ถ้าไปทางเหนือก็บอกเราเป็นพี่น้องกันเนอ เราต้องมีน้ำใจต่อกันเนอ เราต้องช่วยเหลือกันเนอ อีสานก็เหมือนกันลาวก็เหมือนกันไทยลื้อไทยเขินเหมือนกันหมดเลย มันถึงอยู่กันได้เป็นหลายหลายร้อยปี ความเป็นไทยเนี่ยมันอยู่กันได้เป็นหลายหลายร้อยปี แล้วเวลาพุทธเข้ามามันก็สนิทแนบแน่น ก็สนิทแน่นแน่นฮะ คราวนี้ระดับสุดท้ายคืออาณาจักร อาณาจักรเนี่ยต้องมีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินตอนนั้นยังไม่มีคำว่ากษัตริย์หรืออะไรทั้งนั้นจักรพรรดิไม่มีมีคำว่าเจ้าฟ้าเพราะฟ้าให้ฝน เลยยกให้เป็นเจ้าเลยเจ้าฟ้าเลย แผ่นดินให้ต้นข้าว ถ้าข้าวไม่งอกอดข้าวตายทั้งชุมชนเนอะ เพราะนั้นเขาเลยเรียกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินต่อเมื่อมาถึงอยุธยาคำว่าเจ้าฟ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนความหมาย กลายเป็นลูกชายลูกสาวของกษัตริย์เรียกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเจ้าฟ้ากุ้งเจ้าฟ้าอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปนะแต่เดิมเนี่ย เรียกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน แล้วสมัยนั้นเขาไม่ได้แยกกษัตริย์กับจอมทัพองค์เดียวกัน เวลาเกิดศึกระหว่างอาณาจักร บุคคลผู้นี้ซึ่งเป็นผู้นำทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องออกศึกก่อนเขาอะ เอาช้างไปชนบ้างขี่ม้าขี่ช้างไปชนกันบ้างตายก็ตายก่อน เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยเขาจะมี คุณธรรมระดับอาณาจักรจะมีสองอันหนึ่งคือความสามัคคีเพราะถ้าไม่สามัคคีตกเป็นทาสเขาแน่นอนโดนเขาฆ่าตาย และอันที่สองคือความจงรักภักดีต่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ต่อมาเมื่อรับเอาศาสนาพุทธเถรวาทเข้ามาเนี่ย มันกลมกลืนกันหมด ผมเปรียบความเป็นไทยก่อนรับศาสนาพุทธว่าเป็นเสื้อไทยเรามีเสื้อสามตัวเสื้อไทยตัวที่หนึ่ง เสื้อตัวที่สองคือเสื้อพุทธสวมลงไป แล้วมันเข้ากันได้ มาเมื่อ100 ปีมาเนี่ยเราเจอเสื้อตัวที่สามคือเสื้อฝรั่ง เสื้อฝรั่ง มาช่วงนี้ 20-30 ปีหลังนี้ยิ่งแล้วเลยเพราะไปเรียนเมืองนอกมาเยอะ ไปเรียนเมืองนอกมาเยอะ ไปเรียนอังกฤษมาก็อยากจะเปลี่ยนประเทศไทยเป็นประเทศอังกฤษ ไปเรียนฝรั่งเศสมาก็อยากจะเปลี่ยนประเทศไทยเป็นฝรั่งเศส รัชกาลที่5ท่าน ปฏิรูปการปกครองจากเวียงวังคลังนามาเป็นกระทรวง12กระทรวง แล้วท่านก็ไปเอาฝรั่งมาช่วยตั้งกระทรวงต่างๆเพราะเราไม่มีอะไรโรงเรียนก็ไม่มีมหาวิทยาลัยวิทยาลัยไม่มีทั้งนั้น ยกเว้นมหามกุฏมหาจุฬา เสร็จแล้ว ท่านก็เอาฝรั่งมาก่อน อันที่สองก็คือส่งน้องท่านส่งลูกท่านแล้วก็ส่งลูกชาวบ้านไปเรียนทุนเล่าเรียนหลวงไปเรียนฝรั่ง ท่านเขียนมีพระราชเลขาเขียนไว้ว่า ขอให้รู้ว่าที่มาเรียนเนี่ยไม่ได้มาเรียนเพื่อจะเป็นฝรั่ง มาเรียนเพื่อเป็นคนไทยที่มีความรู้เสมอด้วยฝรั่ง ขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าที่มาเรียนเนี่ย ไม่ได้มาเรียนเพื่อจะเป็นฝรั่ง เรียนเพื่อจะเป็นคนไทยที่มีความรู้เสมอด้วยฝรั่ง ไปเรียนเสื้อตัวที่สาม เสื้อฝรั่ง เสื้อตัวแรกคือเสื้อไทย ที่ผมเล่าให้ฟังยืดยาวเนี่ยนะ เสื้อตัวที่สองคือเสื้อพุทธ ตอนนี้เรากำลังเจอบางคนใส่เสื้อตัวที่สามแล้วจะเอาเสื้อตัวที่หนึ่งที่สองทิ้งไป เอาเสื้อตัวที่หนึ่งที่สองเนี่ยทิ้งไปแล้ว ไม่เจริญเหมือนฝรั่ง แต่มันไม่ได้เห็นคุณค่าของความเป็นไทย รากฐานของคนไทยเนี่ยซึ่งงดงามเหลือเกิน และมันไม่เห็นคุณค่าของศาสนาพุทธ มัวไปหลงฝรั่ง อันนี้ฮะคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากเลยที่สมเด็จพระสังฆราชรับสั่งถึงเมื่อกี้นี้ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตโดยเฉพาะไอ้เด็ก25 ปีลงไปเนี่ย ที่เรามันเห็นยกนิ้วกี่นิ้วเนี่ยนะ เพราะมันลืมหมดแล้วเสื้อตัวที่1ที่2มันไม่สนใจแล้ว มันสนใจแต่เสื้อตัวที่3เสื้อฝรั่ง ไม่ควรจะให้เกิดขึ้นเลยเพราะมันจะสิ้นชาติสิ้นศาสนา ไม่ควรให้เกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องลุกขึ้นมา แล้วก็ชี้ให้เขาเห็นว่าเสื้อตัวที่1มีคุณค่าเสื้อตัวที่2มีคุณค่านะครับ ไม่ได้ปฏิเสธใคร แต่มันควรจะ assimilate คือ เลือกเอาสิ่งดีเข้ามาแล้วแต่ต้องไม่ทิ้ง รากเหง้าของตัวเอง อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ เรื่องที่สองเรื่อง การเผยแผ่ศาสนาเนี่ย มันก็แบ่งเป็นสองวิธีการง่ายๆคือในประเทศกับต่างประเทศต่างประเทศนี้เราทำได้ดีมาก เราทำได้ดีมากตั้งแต่ที่ลอนดอน แล้วเป็นประเทศต่างๆในยุโรปต่อมาก็ไปอเมริกาเหนือ ต่อมาก็ไปนิวซีแลนด์ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ซึ่งเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย ทรงริเริ่มไว้ตั้งสมัยโน้นนะครับ แล้ววันนี้ก็มีประเทศแปลกๆสร้างวัดขึ้นมาในแอฟริกาพวกเราเห็นใช่ไหมฮะในแอฟริกาก็เริ่มมีแล้วนะมีวัดไทยมีชาวแอฟริกาเนี่ยมาบวช แล้วก็มีที่รัสเซียก็มีละมีเถรวาทละ เดิมเขาจะกรีกออร์โธดอกซ์นะฮะตอนนี้เขามีน่ารักจังนะเขาก็บวชนะมีการบวชด้วยแล้วก็มีพระไทยไปช่วยละนะไปช่วยที่รัสเซียอันนั้นก็เป็น overseas นะครับเป็นการเผยแผ่พระศาสนาไปนอกประเทศนะแล้วในขณะนั้นเนี่ยเราก็ถือโอกาส เผยแผ่พระพุทธธรรมเข้าไป ในกลุ่มต่างๆและเป็นกลุ่มที่เป็นประโยชน์ต่อเขาโดยตรงเขาเห็นโดยตรงเลยนะ ผมที่ไปมา5 ปีแล้วผมไปเกือบทุกปี ผมมีความสุขมาก มีความสุขจริงๆเลยพระสงฆ์องค์เจ้าลงมาช่วยกันหมดเลย ทั้งวัดเลยตั้งแต่เจ้าวาดพระเณรทุกคนมาเป็นอาสาสมัคร ช่วย เรื่องอาสาสมัครเราคุ้นกับอสมใช่ไหมฮะอสมในชื่อดังมากทั่วโลกเลยว่าเมืองไทยเนี่ยมีอสม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ท่านบอกว่าของท่านเป็นอสว อาสาสมัครสาธารณสุขประจำวัด แล้วท่านเจ้าอาวาสมาหมดเลยนะฮะ ในชุมชนมีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ท่านจะให้ชุมชนเนี่ยมาใช้ที่ที่วัด วัดยินดีเปิดเลยแล้วก็ชุมชนมาใช้เถอะแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ย ประชาชนก็เห็นประโยชน์ของวัดเพราะนั้นหลังจากวัดนั้นเนี่ยเทศกาลทางศาสนาพุทธเนี่ย คนมาอึ้งเลยคนมาเยอะแยะหมดเลยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว มันศรัทธา มันถือว่าวัดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของเขาเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าวัด เขาจะเข้าวัดอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมชอบนะครับผมไปกราบท่านเจ้าอาวาสแล้วก็คุยกันยาวเชียวแล้วก็พูดถึงกิจกรรมต่างๆแล้ว หัวหน้าโดยเฉพาะชุมชนเนี่ยเขามีความรู้สึกเดินเข้าวัดเนี่ยไม่เคอะเขินเลย เพราะว่าเขาเดินกันตลอดเวลาเขาร่วมกันตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นอันที่ผมคิดว่าบวรเนี่ยน่าจะเป็นหลักสำคัญ
เราจะเห็นว่าในสังคมปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะบทบาทของพระสงฆ์นั้นจะต้องมีการปรับตัวในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาการใช้สื่ออะไรต่างๆเหล่านี้เข้ามาช่วยในการเผยแผ่จึงเป็นบทบาทที่สำคัญและต้องเรียนรู้ในการที่จะใช้ให้มีประโยชน์ซึ่งหากว่าใช้ไม่เป็นก็จะเป็นโทษเช่นเดียวกันครับนี่คือรายละเอียดของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งยุคของการเปลี่ยนแปลงครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
หาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล
สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย